นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังทยอยเข้ามา ที่เข้ามาแล้วก็ปิดไมค์นะครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา
สวัสดีค่ะ
ครับ เข้ามาแล้วก็ปิดไมค์เลยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาเรียนกันในวิชา นะครับ สังคม นะครับ เมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับ เราได้เรียนรู้กันในหน่วยที่2เกี่ยวกับเรื่องของพลเมืองดีของชาติ นะครับ เราก็ได้เรียนรู้กัน นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ กระบวนการในประชาธิปไตย นะครับ และก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน นะครับ เดี๋ยวเราจะผสมผสานเข้าไป นั่นคือเรื่องที่หนึ่งในเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องที่ กับ วันพฤหัสที่แล้ว นะครับ เกี่ยวกับเรื่องบทบาทหน้าที่ ของสมาชิกในชุมชนนะครับทีนี้สำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไร นะครับ เดี๋ยว ลูกตั้งใจฟัง นะครับ แล้วตอนท้ายจะมีอะไรให้ลูกทำก็เดี๋ยวลองดู นะครับ นะครับ วันนี้ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นะครับ ระดับชั้นป.3 นำเสนอโดยคุณครูคันชิตนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ปิดไมค์ด้วยครับ คนที่เพิ่งเข้ามา เพื่อนเพื่อนเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ปิดไมค์ เดี๋ยวดูก่อนเป็นของใคร นะครับ ใน พลเมืองดีของชาตินะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาเรียนรู้กันในเรื่องของการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตย นะครับเดี๋ยวมันจะไปผสมผสานกันกับเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ นะครับ สำหรับวันนี้ก็การมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยนะครับเมื่อเราอยู่กันในชุมชนเนี่ยทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมนะครับ ในการปฏิบัติตามกระบวนการประชาธิปไตยของชุมชน นะครับเพื่อให้ชุมชนนั้นเกิดความสงบ นะครับเกิดความสงบ ทำไม เราต้องมีส่วนร่วม ก็ครูพูดหลายครั้งหลายสัปดาห์นะครับเพราะเราอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับเราต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นมนุษย์เป็นสัตว์สังคม นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อในชุมชนนั้นมีกิจกรรมอะไรนะครับเราก็ต้องมีส่วนร่วม นะครับ เดี๋ยวมาดูเราจะมีส่วนร่วมอะไรกัน นะครับกิจกรรม นะครับ กิจกรรมที่มีเรามีส่วนร่วมนะครับก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนนะครับดูนะครับ อย่างแรกเลย นะครับก็คือ ทำอะไรกิจกรรมลอยกระทง นะครับกิจกรรมลอยกระทง ไม่ใช่เฉพาะชุมชนของเรานะครับแต่ทำกันทั้งประเทศนี่คือเรามีส่วนร่วมแต่ชุมชนของเราเป็นผู้จัด นะครับจัดกิจกรรมนี้นะครับสมมุติ อบต.นี้เราอยู่ในหมู่บ้านนี้อยู่ในอบต.นี้ เขาจัดกิจกรรมวันลอยกระทงขึ้นมาณที่หนึ่งที่ใดนะครับที่เป็น สถานที่ นะครับของชุมชนเราก็ ทำกระทงนะครับแล้วก็ไปเข้าไปร่วมในกิจกรรมนะครับถ้าจัดแล้วจัดกิจกรรมแล้วมีคนไปลอยกระทงแค่2คนไม่รู้จะจัดทำไม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีส่วนร่วมเข้าไปให้เยอะๆนะครับเมื่อคนในชุมชนเข้าไปร่วมกิจกรรมเยอะๆต่อไปปีต่อต่อไปนะครับ ชุมชนอื่นหมู่บ้านอื่นเห็น กิจกรรมเขาทำได้อย่างสนุก ทีหลังชุมชนของเราก็จะกลายเป็นต้นแบบให้ชุมชนอื่นได้เข้ามามีส่วนร่วมพอเข้ามามีส่วนร่วมปั๊บ มันจะเกิดผลอะไรขึ้นมานะครับคนในชุมชนมีรายได้ นะครับได้ทำขนมขายได้ขายอาหารได้ขายของนะครับก็มี เงินเข้ามาในชุมชน นะครับในชุมชนขายสินค้าโอท็อป นะครับในชุมชนนั้น ก็จะ พัฒนาได้เร็วนะครับนี่คือ สิ่งที่สำคัญต่อไป ของใครที่ยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยครับ ต่อไปนะครับก็คือปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน นะครับ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน ชุมชนนะครับ มีกฎระเบียบว่า ในเรื่องของการทิ้งขยะ นะครับ การแยกขยะนะครับ ถังนี้ใส่อะไร ถังสีแดงใส่อะไร ถังสีน้ำเงินใส่อะไร นะครับ เราก็ก่อนที่เราจะนำขยะไปทิ้ง เราก็ควรที่จะแยกนะครับ ไม่ใช่เรานำขยะใส่ถุงดำแล้วเอาไปโยนทิ้งที่ใต้ต้นไม้ หรือที่หนึ่งที่ใดที่ไม่ใช่ถังขยะของชุมชน นะครับ เสียงใครครับ นั่นคือการปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชน ชุมชนนั้นก็จะอยู่กันอย่างสงบสุขนะครับ สิ่งแวดล้อมก็ไม่เป็นพิษนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราทิ้งขยะกัน เพ่นพ่าน ขับรถไปตามถนน กินน้ำกินอะไรเสร็จนะครับ ดื่มน้ำซื้อ น้ำ อัดลมหรืออะไรก็แล้ว แต่พอดื่มเสร็จขับนั่งรถไปด้วยแล้วก็โยนทิ้งข้างทาง มันก็จะทำให้ ชุมชนนั้นสกปรกบ้านเมืองนั้นไม่น่าดู นะครับ และจะเกิดปัญหาขึ้นมาอีกมากมาย ต่อไป บำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน นะครับ เราจะต้องบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับ เมื่อเห็นอะไรที่ในชุมชนของเราเนี่ยมันไม่ดีนะครับ เราต้องช่วยกัน เราต้องร่วมกัน นะครับ บางครั้งนะครับ ในชุมชนของเราครู เดินออกกำลังกาย นะครับ ตอนเย็นๆ บางครั้งเห็นขยะที่ เขาโยนทิ้งนะครับ ครูก็ต้องเก็บ นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนนะครับ มีกิ่งไม้หรืออะไรที่หล่นบนถนนนะครับ ถ้าเราผ่านไปเราปั่นจักรยานไป ไปซื้อของไปถึงเห็นอ้าวนี่ไม้มัน หล่นอยู่ กลางถนน เราก็ควรที่จะเคลียร์ให้ลงข้างทาง นั่นคือ เป็นอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนได้นะครับ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เราทำโดยที่ไม่ต้องให้ใครเห็น นะครับ เมื่อเราทำแล้ว มันเกิดประโยชน์เราควรที่จะทำนะครับ เพราะชุมชนนั้น คือบ้านของพวกเรานะครับต่อไป มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมือง นะครับ มีส่วนร่วมในกิจกรรมในทางการเมือง เรามีส่วนร่วมได้อย่างไร นะครับ เราบอกพ่อแม่ เพราะเรายังไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้ง นะครับ สมาชิกต่างๆนะครับ ในทางการเมือง เราก็บอกพ่อบอกแม่ เตือนพ่อเตือนแม่พ่อวันนี้เขาเลือกตั้งพ่อไปหรือยังแม่ไปหรือยัง ข้างบ้านลุงป้าน้าอาเราก็ต้องบอกเราเตือนเราบอกได้นะครับนั่นคือเราก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองนะครับ นะครับมันสำคัญเพราะในเรื่องของการเลือกตั้งนั้นเราเลือกสมาชิกเข้าไปเพื่อเป็นตัวแทนนะครับที่จะพัฒนาท้องถิ่นของพวกเรานะครับพัฒนาบ้านเมืองของพวกเราไม่ว่าจะเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือการที่เรามีส่วนร่วมนะครับในกิจกรรมทางการเมืองต่อไป นะครับร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน นะครับเราร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน นะครับ เราสามารถที่จะทำได้เห็นไหมครับในภาพที่ ให้ลูกดูก็คือร่วมกันเก็บขยะ นะครับร่วมกันเก็บขยะที่ลอยน้ำมานะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเลยเราเห็นได้ว่าทำไมในภาพและขยะนี่มาจากไหน ก็มาจากใคร มาจากมนุษย์ ไม่ได้มาจาก สิ่งแวดล้อม นะครับแต่มนุษย์เป็นคนที่ทำลายสิ่งแวดล้อม นะครับขยะแบบนี้ กี่ร้อยปีนะครับถึงจะสลาย นะครับถึงจะสลายเพราะฉะนั้นไม่ใช่มันจะสลายไปโดยง่ายๆสิ่งที่สำคัญสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในน้ำนะครับสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในน้ำจะขึ้นมาหายใจมาถึง โดนถุงพลาสติก นะครับหายใจออกไหมไม่ออก นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นการทำลายเพราะฉะนั้นสิ่งของขวดถุงพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ที่ทิ้งลงไปในแม่น้ำนั่นคือสารพิษ นะครับนั่นคือสารพิษเพราะ ในขวดนั้นมีน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่ซื้อกิน นะครับพอโยนทิ้งไปปั๊บน้ำก็เข้าไปเต็มในขวดมันก็จะเอาของจากในขวดออกมาเพราะฉะนั้นบางทีนะครับทิ้งสัตว์ตายบางทีทิ้งแพมเพิร์สนะครับ แล้วคนที่เขาหาปลาหาอะไรกินอยู่ในแม่น้ำ นะครับมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนไม่ใช่เฉพาะในน้ำนะครับป่าไม้ นะครับป่าไม้ หรือสวนสาธารณะนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านของลูกนะครับวัด นะครับ โรงเรียนนะครับถ้าเรา มีส่วนร่วมที่จะอนุรักษ์นะครับสิ่งแวดล้อมของชุมชนของเราได้ชุมชนของเราก็จะน่าอยู่นะครับ ปิดไมค์ด้วยครับ เดี๋ยวนะครับของเพื่อนเรามีบางคนยังไม่ปิดไมค์แล้วก็ทำให้ เพื่อนฟังไม่รู้เรื่อง นะครับมาต่อ ไป เรามาดูนะครับการบ้านสำหรับวันนี้นะครับการบ้านสำหรับวันนี้
เข้ามา
ครู อะไรนะครับ
หนูเพิ่งเข้ามา
อ๋อเพิ่งเข้ามาไม่เป็นไรครับ นะครับมาดูการบ้านสำหรับวันนี้วันนี้ครูมีการบ้านให้ลูกได้ทำไม่ใช่ได้ให้ทำจากนอกเหนือจากนี้เพราะการบ้านที่ครูจะให้ทำนั้นก็อยู่ในหนังสือนะครับเราสามารถเปิดไปดูนะครับในเรื่องที่หนึ่งในเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของบทบาท นะครับบทบาทของสมาชิกในชุมชนของเรานะครับบทบาทสมาชิกในชุมชนของเราแล้วก็ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งแล้วก็มาในเรื่องที่สองก็คือการมีส่วนร่วมนะครับในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ลูกดูลูกไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวลูกเปิด หนังสือของลูกไปที่หน้า58นะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่58เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ลูกดูนะครับแล้วลูกทำแค่
แรงใช่ไหม
อะไรครับ เข้ามาแล้ว
เปิดหน้าที่ให้เบ็ดแล้วค่ะ
58แล้วโอเคครับเดี๋ยวคนที่เข้ามาแล้วยังไม่ปิดไมค์นะครับ กรุณาช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะ มีเพื่อนเราบางคนยังไม่ปิดนะคะต่อไป
คุณครูกันบ้านได้ไหมอ่ะ
ดูครับลูกดูจากในจอของลูกก่อนนะครับแบบฝึกหัดหน้าที่58เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ลูกดู นะครับดูตัวอย่างหน้า58ครูจะยกตัวอย่างการบ้านนะครับลูกดูตามไปได้เลย ตัวอย่างการบ้าน นะครับ ในหน้าที่58เขาจะมี แบบนี้ นะครับก็คือ ลูกดูตัวอย่างของครูนะครับครูจะยกตัวอย่างให้ลูกดูก่อนลูกทำความเข้าใจแล้วเดี๋ยวลูกค่อยกลับไปทำของลูกนะครับดูที่ตัวอย่างนะครับเขาบอกว่ายกตัวอย่างบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนของตนมา3คน นะครับ มา3คน บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนของฉันสมมุติ หน้านี้เป็นการบ้านของครูครูก็จะตอบ การบ้านของครู นะครับตัวอย่างนะนี่คือตัวอย่าง ในข้อที่หนึ่งครูก็จะตอบว่า คุณครูรัชนก มีบทบาทหน้าที่ อบรมสั่งสอนให้นักเรียนมีความรู้เป็นคนดีนะครับมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องที่หนึ่งลูกดูในหนังสือของลูกในเรื่องที่หนึ่ง ก็คือกระบวนเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน ในหน้าที่ 55 เห็นไหมครับ ที่จะมีผู้ใหญ่บ้าน มีผู้สูงอายุ มีผู้เผยแพร่ศาสนา มีครู มีตำรวจ มีแพทย์ มีเจ้าหน้าที่ป้องกันภัย มีพ่อค้าแม่ค้า มีนักเรียนนะครับ นั่นคือบทบาทหน้าที่ของคนในชุมชน แต่ลูกยกตัวอย่างของ สมาชิกในชุมชนของลูกมานะครับ สมาชิกคนต่อไปนี่คือตัวอย่างนะ สมาชิกคนต่อไปก็คือป้าต้อย ป้าต้อยเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ในการขายสินค้าที่มีคุณภาพให้กับคนในชุมชนนะครับ ต่อไปบุคคลที่สาม น้าตุ๊ก น้าตุ๊กนะ ตุ๊กมีบทบาทหน้าที่ ในการเป็นหัวหน้าระดับหมู่บ้านดูแลความสงบของคนในชุมชน นะครับเขาว่าเขาน้าตุ๊กนี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้ช่วยก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปมาดู
ต้องเขียน
ในข้อที่สอง นะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่า ดูภาพการมีส่วนร่วมในชุมชนนะครับ ตามกระบวนการประชาธิปไตยแล้ว บอกผลที่ได้รับนะครับ บอกผลที่ได้รับ
ต้องเขียน
นะครับ
ด้วยไหมอะ ต้องเขียนยกตัวอย่างด้วยไหมอะ
อะไรครับ
เขียนยกตัวอย่างด้วยไหมอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ลูกดูเฉยๆนะครับ ต่อไปดูในข้อที่สองก็บอกว่า ดูภาพการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยแล้วบอกผลที่ได้รับนะครับ เห็นไหมครับ ในภาพมีการปลูกป่า ในภาพมีการปลูกป่า ปลูกป่านี้เขาถามว่าข้างล่างเขาถามว่ากิจกรรมตามกระบวนการประชาธิปไตยในชุมชนตามภาพนี้คืออะไรนะครับ ครูก็นี่คือการบ้านของครู ครูก็ตอบว่า เห็นนะ ครูก็บอกว่าเขาถามว่า กิจกรรมตามกระบวนการประชาธิปไตยในชุมชนตามภาพนี้คืออะไรก็คือการปลูกป่าในชุมชนนะครับ ครูตอบว่าการปลูกป่าในชุมชนต่อไปผลที่ได้รับจาก การปฏิบัติในภาพนี้ คืออะไร ครูก็จะตอบว่า ผลที่ได้รับก็คือผลจากการที่เราได้ปลูกป่าในชุมชนก็คือเกิดความสามัคคีและได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับ นี่คือตัวอย่างของการบ้านในหน้าที่ 58 ที่ครูยกมาให้ลูกดูนะครับ เข้าใจไหมครับ
58หน้าเดียวเหรอครู
เข้าใจไหมครับ ใช่ครับหน้า58หน้าเดียวเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมครับ
เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคเข้าใจแล้ว ครับ ดูนะจากในเรื่องของพลเมืองดี ของชาตินะครับในหัวข้อในเรื่องที่1กระบวนการประชาธิปไตยบทบาทหน้าที่นะครับของสมาชิกในชุมชนนั่นคือเรื่องที่1ต่อไปเรื่องที่2เรื่องที่2ก็คือการมีส่วนร่วมในชุมชนตามกระบวนการประชาธิปไตยนะครับนั่นคือ2เรื่องแล้วเรานำ2เรื่องนี้มาตอบคำถามในแบบฝึกหัดหน้าที่58นะครับเข้าใจนะครับ นะครับสำหรับใน2เรื่องนี้สำหรับในวันนี้นะครับมีใครสงสัยอะไรตรงไหนบ้างคะ มีไหมครับ มีไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเดี๋ยว
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเดี๋ยว ครับถ้าลูกให้ความร่วมมือกับครูนะครับ
มีค่ะ สวัสดี
ครูก็ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับในการเรียนแต่ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าลูกให้ความร่วมมือกับครูเข้ามาถึงปั๊บปิดไมค์อะไรถ้าครูถามแล้วก็เปิดไมค์ตอบแต่อย่างตอนนี้ยังมีเพื่อนเราบางคนที่ยังหาตัวที่ปิดไมค์ไม่เจอ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยบอกเพื่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับ สำหรับคนที่เพิ่งมานะครับคนที่เพิ่งมา
โอนเปล่าว่า
อะไรครับ
ไหนคะครู
อะไรครับ
หน้าไหนคะครู
หน้าที่58ค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่58นะครับเมื่อกี้ครูได้ยกตัวอย่างเข้าไปให้ดูนะครับเดี๋ยวลูกที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ลูกเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวครูส่งเข้าไปในไลน์ห้องอีกทีนึงนะครับแต่ลูก พับไว้ที่มุมของลูกว่านี่คือการบ้านของลูกในแบบฝึกหัดหน้าที่58นะคะ นะครับ ไม่มีใครสงสัยอะไรตรงไหนอีกบ้างครับ มีไหมถ้าไม่มีนะครับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้
ไม่มีครับ
ครับผมวันนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในวันพุธในวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ออกได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับไปทำแบบฝึกหัดได้เลย